สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้เป็นบทเรียนแรกเลยนะสำหรับคนที่หัดชง Moka pot กับคำถามยอดฮิตที่ว่าหม้อ1 cup 2 cup 3 cup ต่างกันตรงไหน ไปดูกัน โดยเทคนิคการชง Moka pot ของเฮียจะแบ่งออกเป็น 2 แบบนะ คือแบบที่ 1 ชงแบบพื้นฐานสำหรับคนที่ชงทานเองที่บ้าน และแบบที่ 2 สูตรทำขาย คือเราต้องการเค้นความเข้มความหอมของกาแฟให้ออกมาได้มากที่สุด สำหรับคลิปนี้จะเป็นแบบพื้นฐาน เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ทำทานกินเองที่บ้าน โดยที่การสกัดเข้มข้นสูตรทำขาย เพื่อนๆสามารถดูได้ในบทเรียนที่ 2 สูตรทำขายนะครับ และในช่วงท้ายคลิปจะเป็นเทคนิคการผสมกาแฟ ให้ตอบโจทย์ลูกค้ามากที่สุด ไปดูกัน อันนี้คือหม้อ Moka pot นะครับ ขนาด1ครับ อันนี้ขนาด2ครับ อันนี้ขนาด3ครับ อันนี้4ครับเป็นของ brikka แล้วก็6ครับนะครับ ชุดแรกเรามาดู1ครับกับ2ครับก่อนนะ อันนี้เป็นหม้อขนาด1ครับนะครับ กลวยน่ารักเลย อันนี้ขนาด2ครับ การบดพื้นฐานคือบดละเอียดเท่ากับน้ำตาลทราย ใส่กาแฟเต็มถ้วยไม่กดแน่น ปาดหน้าให้เรียบ น้ำหนักกาแฟอยู่ที่ 6.5 กรัมนะครับสำหรับหม้อ1ครับ เหมือนเดิมนะ ใส่กาแฟให้เต็มถ้วย แล้วปาดหน้าให้เรียบ หม้อ2ครับ ได้เนื้อกาแฟ 10.5 กรัม คราวนี้มาดูความจุน้ำใต้วาล์วนะครับ ของทั้ง2หม้อว่าได้ปริมาณน้ำเท่าไหร่ หม้อแรกนะ1ครับ ได้น้ำใต้วาล์ว70 มิลลิลิตร หม้อที่2 2ครับ ใส่น้ำใต้วาล์วได้110 มิลลิลิตรนะครับ อันนี้เป็นถ้วยตวงของ bialetti นะที่เขาแถมมา อันนี้เป็นหม้อขนาด1ครับนะครับ ออกมาเร็วมากนะครับผมเพราะว่าหม้อเขาเล็ก กาแฟหอมมากเลยนะครับ ครีมมาสวยๆเหมือนเดิม ตัวสองออกมาแล้ว เริ่มจากหม้อหนึ่งครับก่อนนะครับ หม้อหนึ่งครับสกัดน้ำกาแฟออกมาได้ 50 ml ต่อไปเป็นหม้อขนาด2ครับ หม้อ2ครับสกัดกาแฟออกมาได้ 80 ml นะครับ สำหรับปริมาณกาแฟนะครับที่สกัดมาได้ของหม้อแต่ละใบก็อาจจะต่างกัน 10-15 ml นะครับขึ้นอยู่กับความชื้นแล้วก็สายพันธุ์ของเมล็ดกาแฟด้วยนะที่จะทำให้การสกัดกาแฟได้ปริมาณน้ำที่ต่างกันเป็นไงบ้างครับคำถามสุดฮิตเลยสำหรับคนเริ่มต้นว่าหม้อ1ครับ2ครับ3ครับต่างกันตรงไหนคราวนี้คงเข้าใจแล้วนะก็คือต่างกันที่ปริมาณเนื้อกาแฟที่ใส่แล้วก็ปริมาณน้ำกาแฟที่จะสกัดออกมาได้ ต่อไปก็เป็นหม้อขนาด3ครับนะอันนี้เป็นหม้อรุ่น Express ขนาด3ครับอันนี้เป็นหม้อรุ่น brikka ขนาด2ครับแต่สำหรับสูตรของเฮีย2หม้อเนี่ยเขาใช้แทนกันได้ ยังไงไปดู สำหรับ2รุ่นนี้ตัวกรวยกาแฟเขาจะเท่ากันนะครับ เมล็ดกาแฟที่เราใช้ก็จะเป็นโรบัสต้าระนองผสมกับอาราบิก้าเชียงรายนะ เป็นสูตรทำขายของที่ร้านเฮีย สำหรับเมนูนี้เป็นคั่วกลางนะสีสวยเลย สำหรับหม้อ brikka 2ครับถ้าเกิดว่าชงถูกต้องตามหลักการนะเราต้องใส่น้ำไม่เกิน 120 ml ตามที่bialetti เขาบอก แต่สูตรของที่ร้านเฮียนะจะเอาหม้อ2ครับของ brikka เนี่ยมาชงเมนูเอสเปรสโซ่เอาไว้ทำปั่นหรือว่าลูกค้าที่ชอบกาแฟเข้มๆเราจะใส่น้ำใต้วาล์ว150 มิลลิลิตรเลยแบบหม้อ3ครับแต่สุดท้ายผลลัพธ์แล้วถ้าเราใส่น้ำเกินกว่าที่เขากำหนดเวลาชงที่หม้อ brikka แต่คนเคยชงอาจจะรู้ว่าเขาจะฟูจนล้นเพราะว่าครีมมาเขาจัดมากแต่เฮมีเทคนิคแบบนี้รอดู ปาดหน้าให้เรียบนะครับ ปิดหม้อให้แน่นพอตึงมือนะครับ นะรอบนี้ตัวหม้อ brikka มาก่อนนะครับ นะ Express ก็มาแล้ว สังเกตดูหม้อ brikka นะครับ เขาจะเรียก crema ตอนท้ายออกมาแล้ว ดูนะครับ ถ้าเราใส่น้ำเกินเดี๋ยวดูนะเขาจะล้น ให้เราเตรียมแก้วไว้แบบนี้ ดู Express นะครับ crema สวยมากเลย สังเกตนะครับ เขาจะล้น ให้เราเตรียมแก้วไว้ใส่แบบนี้ ปริมาณน้ำกาแฟเข้มข้นนะครับสำหรับคนชอบเพิ่มช็อตหรือว่าทำปั่นโดยใช้หม้อ brikka สูตรเนี่ยเราสามารถดึงน้ำกาแฟออกมาได้ 120 ml เลย เพียงพอต่อการทำทุกเมนูนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่น้ำตามที่เขากำหนดนะครับ คือ 120 ml เราจะได้น้ำกาแฟออกมาแค่ 90 ml ซึ่งมันอาจจะน้อยไปสำหรับการทำเอสเปรสโซ่ที่เข้มข้นนะครับสำหรับลูกค้าชอบเข้มๆ เราสามารถใช้เทคนิคนี้ได้ อันนี้ 3 cup ของ Express ได้น้ำกาแฟ 120 ml เหมือนกัน เฮียทำข้ามไปนะครับของหม้อ 3 ครับ ลืมชั่งให้ดู เดี๋ยวชั่งให้ดูใหม่ สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะเผื่อมีข้อสงสัย อันนี้เฮียใส่แบบปกตินะ ได้ปริมาณกาแฟ 15.5 กรัมนะครับสำหรับหม้อ 3 ครับ ต่อไปเลยจะเป็นหม้อ 4 ครับกับหม้อ 6 ครับ จะสังเกตนะครับ 2 รุ่นเนี่ยจะเท่ากันเลย ก็หลักการเดียวกับตอนเมื่อกี้นะครับ ที่ชงให้ดูคือหม้อ brikka 4 ครับก็เทียบเท่ากับ 6 ครับเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าเป็น 4 ครับของรุ่น Express นะ ก็จะขนาดเล็กลงกว่านี้หน่อยนึง จะสังเกตนะตัว 4 ครับ ถ้วยกาแฟของเขาจะเล็กกว่าตัว 6 ครับนิดหน่อย อันนี้หม้อ 4 ครับนะ หม้อ 4 ครับ ได้เนื้อกาแฟ 23 กรัม สำหรับหม้อ6ครับ เนื้อกาแฟ 26 กรัม สำหรับตัวหม้อ brikka 4 ครับ ตามที่bialetti เขาคำนวณมาให้ จะใส่น้ำกาแฟไม่เกิน 180 ml ส่วนหม้อ Express 6 ครับ จะใส่น้ำใต้วาล์วได้อยู่ที่ 300 ml อันนี้ 250 ก่อนนะ และใส่อีก 50 แต่ตามจริงแล้วหม้อ brikka 4 ครับก็สามารถดันน้ำได้ถึง 300 ml เท่ากับ 6 ครับเลย ตอนนี้กลิ่นกาแฟก็หอมมากออกมาแล้ว อีกพักเดียวกาแฟก็จะขึ้นมา brikka ออกมาก่อนนะ ให้ดูสี crema สวยๆของกาแฟคั่วใหม่นะ แค่มองก็ฟินแล้ว ตัว6ครับเขาก็จะมาช้ากว่าปกตินะ เพราะว่าตัวน้ำเขาเยอะกว่า จุดระเบิดของไอน้ำเขาก็จะเยอะกว่านิดหน่อย สังเกตนะครับ ถ้าเราคำนวณน้ำพอดีการชง brikka เขาจะไม่ล้น คราวนี้เรามาดูความละมุนของ Express 6 ครับบ้าง หม้อ อันนี้คือหม้อ4ครับนะ ปริมาณกาแฟที่สกัดมาได้ 150 ml หม้อ6ครับ ปริมาณกาแฟที่สกัดมาได้เต็มที่เลยนะครับ 260 ml เกินสเกลอีกนะครับผม <laughs> เป็นไงบ้างครับเข้าใจไหม ถ้าเกิดมีตรงไหนไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ถามได้เลย เดี๋ยวสุดท้ายเฮียจะมาสรุปให้นะครับ อันนี้คือหม้อหนึ่งครับสำหรับคนอิตาลีส่วนใหญ่เขากินเป็นกาแฟร้อน เขานิยมกินเป็นช็อตเอสเปรสโซ่เพียวๆเลยนะ สมมติว่าใช้หม้อหนึ่งครับชงออกมาใช่ปะเขาก็รินกาแฟเลย แล้วเขาก็ดื่มเป็นช็อตแบบนี้นะครับสำหรับคนที่ทานคนเดียวคนอิตาลีเขาก็จะใช้1ครับในการชง หรือว่าบางคนที่เขาทาน2คนนะโดยกินกาแฟร้อนเป็นช็อตเขาก็จะใช้2ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่จะทำขายเฮียแนะนำดังนี้ โดยที่การกินกาแฟส่วนใหญ่นะครับของคนไทยจะกินเป็นกาแฟเย็น และเอสเปรสโซ่ของคนไทยจะเป็นเอสเปรสโซ่ที่ใส่นมข้นใส่ครีมใส่น้ำแข็ง อันนี้คือเอสเปรสโซ่ของไทย จะแตกต่างจากเอสเปรสโซ่ของอิตาลีที่เขากินเป็นช็อตเพียวๆ การที่เราใช้1 cup หรือ2 cup ในการชงอาจจะไม่เข้มข้นเพียงพอนะครับที่จะทำเมนูเย็นได้ เพราะว่าปริมาณเนื้อกาแฟที่ใส่เข้าไปยังไม่เข้มข้นมากพอที่จะสู้นมสู้น้ำแข็งขึ้นมาได้นะ ถ้าเราเลือกใช้เป็น1 cup หรือ2 cup สำหรับคนที่ทำขายเฮียเลยแนะนำ3 cup โดยมีสูตรการปรับดังนี้ เราสามารถใช้หม้อ3 cup ชงกาแฟได้ทุกเมนู ตั้งแต่ 16 ออนซ์จนถึง 22 ออนซ์เลย พอตัวหม้อ3 cup เนี่ยเขาสามารถสกัดกาแฟออกมาได้ปริมาณน้ำ 120 ml ซึ่งมันเพียงพอกับการทำทุกเมนูเลยนะครับ เพื่อนๆมือใหม่ที่ทำขายก็คงสงสัยอีกว่า ถ้าเราทำแก้ว 16 ออนซ์แก้วเล็ก จะเข้มข้นเท่ากับแก้วใหญ่ 22 ออนซ์ได้ยังไง เดี๋ยวทำให้ดู สมมุติว่าร้านเพื่อนๆขายแก้ว 16 ออนซ์ลูกค้าสั่งต้องการเข้มมาก เราก็ใช้เป็นกาแฟคั่วเข้มในการทำ เราก็ใช้กาแฟประมาณ 3 ช้อนโต๊ะ อันนี้คือเข้มมากนะครับ เอสเปรสโซ่แก้ว 16 ออนซ์ แต่ลูกค้าสั่งเป็นเข้มกลาง เราก็ปรับเนื้อกาแฟแบบนี้ ใช้เป็นคั่วเข้ม 2 ช้อน คั่วกลาง 1 ช้อน แบบนี้เราก็ได้เป็นเข้มกลางนะครับ หรือว่าอยากทำเมนูอเมริกาโน่ลูกค้าบอกเข้มเบาๆ เราก็ใช้เป็นคั่วกลางอย่างเดียวในการทำให้ลูกค้า แบบนี้ อันนี้คือการปรับความเข้มของกาแฟ ให้เหมาะและตรงใจกับลูกค้าสำหรับคนที่ทำขาย แต่สำหรับคนที่ชงแก้ว 22 ออนซ์นะเราก็ใช้เป็นคั่วเข้มอย่างเดียว
การมีสูตรที่อร่อยเป็นเพียงส่วนหนึ่งนะของอาชีพการขายน้ำ แต่ถ้าเราอยากขายดีเราต้องฝึกการทำการตลาด หรือเราจะรอแค่คนเดินผ่านไปผ่านมาแล้วมาซื้อของเรา ทำไมเราไม่ทำให้เขาอยากขับรถตั้งใจมาซื้อร้านแล้วล่ะ เริ่มง่ายๆด้วยการแต่งรูปสวยๆ และอัพลงในเพจของเราเป็นการสร้างตัวตนให้ร้าน ฝึกถ่ายวิดีโอ ตัดต่อใส่เพลงสนุกๆให้ลูกค้าเห็นและลูกค้าอยากมากินร้านเรา แล้วก็ลงวิดีโอโปรโมทฟรีโดยแอป TikTok นะหนึ่งคืนอาจมีคนเห็นเป็นหมื่นเป็นแสนก็ได้ทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นปังๆ สุดท้ายแล้วก็อย่าลืมทำระบบหลังร้าน เราจะได้รู้ต้นทุนกำไรเฮียมีแอปฟรีแนะนำให้แบบดีๆเลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของเฮียบ้างนะครับ หรือว่าสนใจเมล็ดกาแฟ อุปกรณ์กาแฟต่างๆก็อุดหนุนได้ที่ร้านเฮียที่ Facebook Number36 หรือว่าใน Shopee ที่ร้านก็มีเฮียขึ้นลิงก์ไว้ให้ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณครับ